แน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
เอโอสตีเพื่อนชาวกินแม่ทุกคน วันนี้นะครับก็การรีวิวคุกกี้ตัวใหม่ล่าสุดคุกกี้รสมิลกี้เวย์แล้วก็เป็นการฉลองครบรอบ 9 ปีคุกกี้รันศึกคุกกี้หนีเตาอบแล้วนะฮะก็เราอยู่กับเกมนี้กันมา 9 ปีแล้วเนาะก็ถือว่านานมากนะฮะซึ่งคุกกี้รสมิลกี้เวย์เนี่ยก็เป็นคุกกี้ที่มาจากเกมคุกกี้รันคิงดอมเกมเพื่อนบ้านของเราเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพอเข้ามาในหนีเตาอบแล้วเนี่ยน้องความสามารถจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเรามาดูกันที่ความสามารถหลักของคุกกี้รสมิลกี้เวย์กันเนาะซับมิลกี้เวย์เนี่ยจะมีเกจบนหัวจะชาร์จทุก 28.5 วินาที เมื่อชาร์จเต็มจะใช้ความสามารถ โดยเมื่อใช้ความสามารถเนี่ยมิลกี้เวย์จะทำการขี่รถไฟแห่งความฝันนมในระหว่างนี้เนี่ยจะมีหมู่ดาวพราวแสงปรากฏขึ้น หมู่ดาวเนี่ยจะทำการบินไปข้างหน้า และเมื่อคุกกี้เก็บเนี่ยมันจะทำให้ speed ของรถไฟตอนใช้ skill เนี่ยพุ่งสูงเร็วขึ้นเนอะพร้อมกับในระหว่างนี้เนี่ยจะผลิตเยลลี่ดาวทางช้างเผือกนะ อารมณ์ skill มันจะมีความคล้ายๆกับทีรามิสุแล้วก็สตอเลนเนาะ แต่ว่า skill ของน้องเนี่ยค่อนข้างง่ายนะ มันไม่จำเป็นต้องกดอะไรยุบยับ หรือไม่จำเป็นต้องควบคุมอะไรเยอะแยะนะ ส่วน candy วิเศษเนอะเมื่อตีปุ๊บเนี่ยเราจะมีเกจเล็กเพิ่มขึ้นมาโดยจะชาร์จทุก 9.5 วินาที ในระหว่างรอความสามารถเนอะเมื่อชาร์จเต็มเนี่ยน้องก็จะทำการเป่านกหวีดเรียกรถไฟออกมา รถไฟเนี่ยจะทำการทำลายสิ่งขวางในระยะที่มันชน พร้อมกับผลิตเยลลี่ดาวทางช้างเผือกให้คุกกี้เก็บ ก็การตี candy เนี่ยจะช่วยบวกคะแนนเพิ่มความสามารถหลักได้ด้วยนั่นเองนะ ต่อมากันที่สัตว์เลี้ยงกันต่อกับหมอนเมลโล หมอนเมลโลเนี่ยจะมีความสามารถทั้งหมด 2 อย่าง อย่างแรกจะเป็น passive passive เนี่ยก็คือเมื่อใช้สัตว์เลี้ยงตัวนี้จะได้รับ slow drain 8.5% ตลอดการวิ่ง ส่วนความสามารถที่ 2 จะเป็นความสามารถในการทำแต้ม ทุก 20 วินาทีเนี่ยหมอนเมลโลจะได้รับ stack มา หมอนเมลโลเนี่ยจะทำการเข้าไปนอนบนสิ่งกีดขวางนะพร้อมกับทำการผลิตเยลลี่สิ่งกีดขวางครอกฟี่ ความสามารถในการให้ slow drain ของสัตว์เลี้ยงตัวนี้มันเท่ากับสัตว์เลี้ยงของสตีเวียเลยนะฮะ ดังนั้นตัวของน้องมิลกี้เวย์เนี่ยถ้าเล่นคู่กับสัตว์เลี้ยงคู่หูเนี่ยจังหวะมันจะเหมือนกับตัวของสตีเวียเลยนั่นเองนะ ต่อมากันที่สมบัติกันต่อนะสำหรับสมบัติใน patch นี้เนี่ยก็จะมีสมบัติระดับ Legendary ใหม่ที่มา 1 ชิ้น แล้วก็สมบัติที่ buff 1 ชิ้นนะก็พูดถึงสมบัติ buff กันก่อนเพราะว่ามันเป็นสมบัติ combo กับตัวของน้องมิลกี้เวย์นะนั่นก็คือโคมดาวจิ๋ว โคมดาวจิ๋วเนี่ยก็เป็นสมบัติ speed เนาะสำหรับสมบัติชิ้นนี้เนี่ยก็ได้มีการ buff เพิ่มคะแนนเยลลี่แสงดาวให้เพิ่มมากขึ้น ส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นสมบัติระดับ Legendary ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งถูกอัปเดตเข้ามานะผมอย่างลูกแก้วความฝันสีทองระยิบระยับสำหรับสมบัติชิ้นนี้เนี่ยก็จะมี combo โบนัสกับตัวของน้องรีมนะผมแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะเล่นรีวิวให้ดูในคลิปไปพร้อมกับตัวของน้องมิลกี้เวย์เลยนะ ก็สำหรับสมบัติชิ้นนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องไปเคลียร์กิจกรรม title ใหม่ก่อนให้เรียบร้อยนะผมถ้าเคลียร์สำเร็จเนี่ยมันก็จะปลดล็อกให้แลกในร้านค้าดาวอัญมณีได้นะราคาแลกถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ 8,000 ดาวทองกับ 2 ดาวรุ้งนะ ถ้าปลดล็อกมาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ mileage ในการซื้อชิ้นส่วนได้นะผมก็ได้ทำการอัพเลเวล max level 12 เป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับความสามารถของสมบัติ legend ชิ้นนี้เนี่ยก็เหมือนกับสมบัติ legend ชิ้นก่อนๆเลย จะมีความสามารถ2 phase นะจะเป็น phase เล็กกับ phase ใหญ่สำหรับ phase ใหญ่เนี่ยจะเป็นความสามารถครั้งแรก ก็จะมี cooldown อยู่ที่ 32.2 วินาที เมื่อใช้ความสามารถเนี่ยมันจะทำการเรียกเมฆแห่งความฝันขึ้นมาบนฟากฟ้านะแล้วก็ทำการโปรยเยลลี่เมฆความฝันให้คุกกี้เก็บ แล้วก็พอปิดท้ายเนี่ยมันจะผลิตเยลลี่ลูกแก้วความฝันให้เก็บอีกครั้งหนึ่ง ส่วนความสามารถหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็น phase เล็ก ก็ cooldown เนี่ยจะเหลือ 11 วินาที ความสามารถเนี่ยมันก็จะเหลือแค่เป็นการผลิตเยลลี่เมฆแห่งความฝันนะ ก็สมบัติชิ้นนี้ก็เป็นสายให้แต้มปกตินะโอเคสำหรับความสามารถของคุกกี้สัตว์เลี้ยงสมบัติใหม่ก็จะมีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันใน gameplay จริงกันเลยดีกว่าว่าน้องมิลกี้เวย์เนี่ยเล่นใน gameplay จริงแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่ M1 กันกับในตัวของด่านโยเกิร์ตก้ากันเนาะก็เมื่อใช้ความสามารถเนี่ยตัวของน้องมิลกี้เวย์ก็จะทำการขึ้นขี่รถไฟ ในระหว่างนี้เนี่ยมันจะมีหมู่ดาวปรากฏขึ้นเนาะหมู่ดาวเนี่ยมันจะพุ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆตามลำดับนะแล้วทำการผลิตเป็นตัวของเยลลี่ดาวทางช้างเผือกเนาะซึ่งเมื่อเก็บเนี่ยมันจะทำให้ตัวของ speed ของรถไฟเนี่ยเร็วขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะยิ่งเก็บเยอะ speed ก็ยิ่งมากขึ้นเนาะซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยตัวของรถไฟเนี่ยตรงปล่องควันเนี่ยมันจะทำการผลิตตัวของเยลลี่ดาวทางช้างเผือกให้คุกกี้ไปเรื่อยๆเนาะซึ่งยิ่ง speed เร็วขึ้นเนี่ยไอตัวเยลลี่ที่ผลิตออกมาเนี่ยก็จะมีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นเลยนะ อันนี้ก็คือความสามารถหลักเนาะส่วน candy พิเศษเมื่อตีปุ๊บเนี่ยมันจะมีเกจเล็กเพิ่มขึ้นมา เกจเล็กเนี่ยจะชาร์จทุก 9.5 วินาทีเนาะเมื่อชาร์จเต็มเนี่ยตัวน้องมิลกี้เวย์จะทำการเป่านกหวีดเรียกรถไฟออกมาเนาะรถไฟเนี่ยจะทำการพุ่งทำลายสีขวาในระยะทั้งหมดแล้วก็ผลิตตัวของเยลลี่ดาวทางช้างเผือกให้เก็บอีก 3 ชิ้นนะ ซึ่งก็จะเป็นเยลลี่ชนิดเดียวกับความสามารถหลักนั่นแหละ ดังนั้นการตี candy เนี่ยก็จะช่วยทำให้แต้มของความสามารถหลักเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันเนาะแล้วก็ตัวของ candy เนี่ยมันจะแสดงได้สูงสุดต่อการรอหนึ่งรอบ skill เนี่ยที่ 2 ครั้งเนาะพอมันใช้ครบ 2 ครั้งไปแล้วเนี่ยจะสังเกตว่าเกจฟ้าเกจเล็กเนี่ยมันจะหายไปเลยนะ เกจเล็กจะกลับมาอีกทีหลังจากที่จบ skill เนาะอันนี้ก็คือความสามารถหลักแล้วก็ candy ของตัวน้องมิลกี้เวย์เนาะโดยรวมเนี่ยน้องก็เป็นตัวที่ skill มันขี่รถไฟเหมือนสโตเลนขี่รถไฟเหมือนไอทีรามิสุก็จริงแต่ว่าน้องเนี่ยเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างง่ายนะคือถ้าเป็นไอ2ตัวนั้นมันจะมีข้อจุกจิกข้อจำกัดใช่ไหมตอนใช้ skill แต่น้องเนี่ยสามารถคุมได้อิสระเลยเนาะก็ถือว่าอย่างที่บอกเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างง่ายนะส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยความสามารถจะมีทั้งหมด2อย่างเนาะอย่างแรกเลยจะเป็น passive ติดตัวนะก็คือถ้าใช้สัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ย คุกกี้จะได้รับ slow drain 8.5% ตลอดการวิ่งเนาะส่วนอีกความสามารถหนึ่งจะเป็นความสามารถในการทำแต้มนะ ทุก 20 วินาทีเนี่ยสัตว์เลี้ยงจะได้รับ stack มา1 stack เนาะก็เมื่อได้รับ stack มาเนี่ยสัตว์เลี้ยงจะสามารถที่จะเข้าไปนอนบนสิ่งกีดขวางได้นะ ซึ่งเมื่อมันนอนบนสิ่งกีดขวางแล้วเนี่ยมันจะทำการทำลายสิ่งกีดขวางในระหว่างนี้พร้อมกับผลิตตัวของเยลลี่ให้เก็บด้วยเนาะอันนี้ก็คือความสามารถของสัตว์เลี้ยงเนาะก็มีทั้งให้แต้มแล้วก็ให้อึดเนาะแต่อึดก็อาจจะอึดไม่เยอะนะ 8.5% slow drain เนี่ยเท่ากับสัตว์เลี้ยงสตีเวียเลยเนาะดังนั้นถ้าพูดมาขนาดนี้ก็แปลว่าจังหวะของน้องรถไฟเนี่ยก็คือน้องมิลกี้เวย์เนี่ยจังหวะมันเหมือนกับสตีเวียเดะเลยเนาะเรื่องทั้งเรื่องระยะทางเรื่องจังหวะการใช้ skill อะไรต่างๆค่อนข้างใกล้เคียงกันเลย ดังนั้นตัวของน้องมิลกี้เวย์เนี่ยก็คือสามารถเล่นเป็นผลัด2ได้ด้วยนะในจังหวะ2ขวดก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเล่นสักเซตหนึ่งให้ชมก็แล้วกันเนาะโอเคเนาะก็สำหรับผลัดแรกเนี่ยน้องก็เป็นจังหวะ3ขวดที่มีสัตว์เลี้ยงอึดนะแต่ก็อาจจะอึดไม่เยอะเนาะดังนั้นผลัด2เนี่ยก็จะใช้เหมือนสตีเวียเลยก็คือจะใช้เป็นไม่เปปเปอร์มินต์ก็ใช้เป็นตัวของลำไยเนาะแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้เป็นเซตของเปปเปอร์มินต์ละกันเนาะให้มันกลมๆกันไปเนาะอ่ะโอเค skill ปิดท้ายไปเนาะก็จบประมาณนี้เนาะผลัด2ก็เรียกเปปเปอร์มินต์ลงมานะซับเซตในด่านนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็นสมบัติตัวประจำตัวอย่างตัวของโคมดาวจิ๋วนะแล้วก็ตัวของสมบัติใหม่อย่างตัวสมบัติ Legendary เนาะไอ้ลูกแก้วระยิบระยับสีทองอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวเรื่องความสามารถสมบัติเดี๋ยวไปพูดอีกทีในด่านหน้าละกันเพราะว่าด่านนี้เราอธิบายความสามารถคุกกี้ไปแล้วเพราะว่าความสามารถสมบัติมันมี2 phase เนาะอ๋อแล้วก็ตัวของไอตัวน้องเนี่ยก็ถือว่าเล่นด่านนี้ได้สบายนะเพราะว่าด่านนี้เนี่ยถึงแม้ไม่พกเข็มทิศมาน้องก็สามารถที่จะคุมรถไฟไปเก็บตัวของเยลลี่ได้สบายเนาะคือถ้าเป็นบางตัวมันก็จะมีปัญหาในการเก็บถูกไหมอย่างเปปเปอร์มินต์สมมติอะถ้าเป็นเปปเปอร์มินต์เนี่ยมันก็จะมีปัญหานิดนึงตรงที่ถ้าเยลลี่สูงก็ไปเก็บไม่ถึงแต่ถ้าเป็นน้องรถไฟน้องมิลกี้เวย์เนี่ยสามารถที่จะเก็บได้สบายมากเพราะว่า hitbox ของรถไฟค่อนข้างใหญ่นะดังนั้นในการเล่นด่านนี้เนี่ยไม่ต้องพึ่งเข็มทิศก็เล่นได้ค่อนข้างจะสบายเนาะโอเคเนาะอ่ะก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นได้ง่ายๆอย่างที่บอกนะผมชอบนะคือตัวมันเล่นง่ายเล่นสบายดีไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะเกรดเต็ม skill พุ่ง <laughs> แค่นี้เลยนะอ่ะโอเค skill ปิดท้ายไปสำหรับตัวของผัดเปปเปอร์มินต์โนก็ผัดนี้ในด่านนี้เนี่ยก็สามารถทำแต้มได้เกิน990ล้านนะอ่ะโอเคก็จบที่ 991.8 นะถ้าเล่น perfect กว่านี้เนี่ยก็อาจจะจบ 992 ได้นะก็ประมาณนี้เนอะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด่านถัดไปกันดีกว่านะครับเรามาต่อกันที่ M2 กันต่อกับตัวอาณาจักรที่ล่มสลายกันเนอะก็ในด่านอาณาจักรที่ล่มสลายผมก็จะยังใช้เป็นเซตเดิมนะแต่ว่าเปลี่ยนสมบัติอีกชิ้นนึงเนี่ยเป็นทำแต้มอย่างกรงเล็บมังกรเนอะก็สำหรับตัวของด่านนี้ผมจะขอพูดถึงสมบัติใหม่ก่อนละกันเพราะว่าสำหรับสมบัติใหม่เราไม่ได้พูดในด่านที่แล้วเนาะก็สำหรับตัวของลูกแก้วสีทองเนี่ยความสามารถของมันเนาะมันจะมี2 phase phase แรกเนี่ยจะเป็น phase ใหญ่นะจะชาร์จอยู่ที่ 32.2 วินาทีเนาะเมื่อชาร์จเต็มเนี่ยมันจะทำการเรียกเมฆสีทองขึ้นมาบนฟากฟ้านะซึ่งพอมันเรียกเมฆสีทองออกมาเนี่ยในระหว่างนี้เนี่ยมันก็จะทำการผลิตตัวของเยลลี่เมฆความฝันให้เก็บไปเรื่อยๆเนาะแล้วเมื่อสิ้นสุด skill เนี่ยมันก็จะทำการผลิตไอตัวผลึกชิ้นใหญ่ชิ้นท้ายให้เก็บอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ก็คือความสามารถสมบัติเนาะซึ่งความสามารถมันก็คล้ายๆกับสมบัติ legend ทั่วๆไปนั่นแหละที่มันจะมี2 phase phase เล็กกับ phase ใหญ่เนาะ phase ใหญ่ก็จะทำงานครั้งแรกก่อนพอทำงานครั้งแรกจบไปแล้วที่เหลือก็จะกลายเป็น phase เล็กนะ ซึ่งเฟสเล็กเนี่ยก็จะทำงานอยู่ที่ทุก 11 วินาทีนะมันก็จะทำการผลิตตัวของเยลลี่เมฆความฝันออกมาให้คุกกี้เก็บนั่นเอง โอเคสำหรับความสามารถสมบัติก็ประมาณนี้จอบอจบนมก็เป็นสมบัติที่มี combo กับตัวของน้องดรีมนะ เดี๋ยวได้เอาไปเล่นกับตัวของน้องดรีมแน่นอนในคลิปวันพรุ่งนี้เนอะโอเค ก็สำหรับตัวของน้องมิลกี้เวย์ในด่านนี้เนี่ยจริงๆมันจะมีอีกเซตหนึ่งที่เป็นเซตที่สามารถติด top ได้ก็คือเซตหน้าทำได้ 980 ล้าน แต่ว่าเป็นเซตใช้ไข่ชุบ ซึ่งเป็นเซตยื้อนะ แต่ว่าเซตหน้าผมยังไม่รู้วิธีเล่นไง ก็เลยขอเล่นเป็นเซตทั่วไปก่อนละกัน ถ้าเป็นเซตทั่วไปเนี่ยแต้มจะตกอยู่ประมาณ 970 ล้านนะ ถ้าเป็นผัด 2 ลำไยเซต speed ล้วนเนี่ยผมไปเล่นมามันได้ประมาณ 975 นะ ก็จะเยอะกว่าเซตนี้นิดนึง แต่อย่างที่บอกก็คือผมจะขอเล่นเป็นเซตผัด2เปปเปอร์มินต์ทั้งหมดเลยนะ เพื่อความกลมกลืนกันเนาะ ก็น้องเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้ง 3 ด่านสบายนะ แต่ว่าถ้าเอาแบบติด top เนี่ย ตอนนี้ก็จะมีในตัวของ M1 กับ M3 นะ M3 ใหม่เนาะ ส่วนถ้าเป็น M2 เนี่ยก็จะแพ้นิดนึงนะ ถ้าไม่ใช่เซตไข่ชุบเนี่ยที่ยื้อ skill เนี่ยก็จะไม่ติด top นะ ก็ด้วยความที่น้องอ่ะ เอาจริงๆในเรื่องการเล่นเป็นผัดแรกอาจจะยังดูแบบก็เก่งแหละ แต่ว่ามันมีตัวก่อนหน้านี้หรือมีตัวอื่นที่มันโดดเด่นกว่านะ แต่ว่าน้องเนี่ยเอาจริงๆในเรื่องความโดดเด่นเนี่ย ณ ตอนนี้นะ คือเล่นเป็นผัด2ค่อนข้างโหดเลย เล่นเป็นผัด2แทนตัวของไนเนตแทนตัวของลิ้นจี่สตีเวียพีชขาวอะไรเงี้ย ค่อนข้างดีเลยเนาะ คือถ้าเทียบกันอะถ้าเทียบกับพีชขาวอะแต้มมันดีนะ แต่ว่าพีชขาวอะมันจะมีข้อเสียคือระยะมันสั้นถูกไหม แต่น้องมิลกี้เวย์อะมันระยะมันค่อนข้างดีนะ คือระยะมันพอๆกับพวกไนเนตพอๆกับพวกสตีเวีย ดังนั้นในการเล่นเป็นผัด2พอแต้มมันดีใกล้เคียงกับพีชขาวแล้วระยะมันดีกว่า ก็เลยกลายเป็นว่าสรุปที่ตัวของน้องมิลกี้เวย์พอไปเล่นเป็นผัด2จังหวะ2ขวดอะแต้มมันก็เลยจบได้เยอะกว่าเซตพีชขาวนั่นเองเนาะ ก็เลยทำให้ตอนนี้ผัด2ของน้องตัวน้องมิลกี้เวย์เนี่ยถือว่าเป็นผัด2จังหวะ2ขวดที่ค่อนข้างเทพมากนะตอนนี้เนาะอ่ะโอเค ก็ปิดท้ายไปที่ประมาณนี้เนาะเรียกผัด2ลงมาต่อเนาะก็ถือว่าเป็นเซตที่เอาจริงๆอย่างที่บอกมันเล่นค่อนข้างสบายนะ จังหวะอะไรคล้ายๆสตีเวียไปหมดเลยเนาะดังนั้นเอาจริงๆผมว่าน้องรถไฟเนี่ยน้องมิลกี้เวย์นะผมจะชอบติดปากเรียกน้องรถไฟเนาะเอาจริงๆรถไฟก็มีตั้งหลายตัวนะเอาเป็นว่าเรียกน้องมิลกี้เวย์จะพยายามเรียกน้องมิลกี้เวย์แล้วกันแต่ถ้าเผลอหลุดไปก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะน้องมิลกี้เวย์เนี่ยก็เป็นตัวที่น่าจะเอาไปแทนสตีเวียได้เลยนะในการเล่นเบรกอะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบ เบรกไหนที่ปกติเคยใช้สตีเวียที่ผ่านมาแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยใช้สตีเวียแล้วแหละแต่เอาเป็นว่าน้องก็สามารถเอาไปใช้แทนตัว legend บางตัวได้เพราะว่าน้องระยะค่อนข้างไกลนั่นเองเนาะก็ถือว่าเป็นตัว epic ที่วิ่งค่อนข้างไกลนะเล่นได้ทั้งผัด1ผัด2แล้วก็ลงตัวเนาะคือจังหวะมันเหมือนพีขาวในเน่นั่นแหละจังหวะมันใกล้กันแต่ว่าด้วยความที่มันค่อนข้างจะทำระยะได้ค่อนข้างดีแล้วก็แต้มเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยคือระยะมันพอๆกับพวกไนเนตอย่างที่บอกแต่ว่าแต้มมันดีกว่าไงก็เลยทำให้เป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจเนาะแต่ว่าถ้าเกิดจะหาตัวผัดแรกจริงๆก็อาจจะยังรู้สึกว่าน้องก็อาจจะมีตัวที่ มีตัวที่ดีกว่านะ อันนี้ก็พูดกันตามตรงนะฮะ แต่ถ้าพูดเรื่องความอรรถประโยชน์ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจอย่างที่บอกเนาะโอเค ก็ปิดท้ายไปที่ประมาณนี้หนมจบที่ 970 ล้านอย่างที่บอก ถ้าเล่นเป็นเซต speed ล้วนที่ใช้ผัด2ลำไยที่ผมไปลองมามันได้ 975 นะ เรามาปิดท้ายกับน้องมิลกี้เวย์ผัดแรกกันที่ด่านใหม่ M3 ใหม่หนมกับด่านค่ำคืนแห่งทางช้างเผือกอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> ผมก็จำชื่อด่านไม่ได้นะ เอาเป็นว่ามันคือด่านธีมของหงส์ดำแล้วกันเนาะ ก็สำหรับด่านนี้เนี่ยถามว่ามันมีจุดเด่นอะไรบ้าง ผมมองว่าหลักๆเลยนะฮะ คือมันก็เป็นด่านที่ค่อนข้างจะโครงสร้างเยลลี่ก็เยอะประมาณนึงก็ทั่วๆไปนะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรแบบโดดเด่นเวอร์เป็นพิเศษนะคือผมก็ลองทั้งสายเยลลี่สายเยลลี่หมีมาแล้ว ปรากฏว่าเล่นสายปกติได้แหละทำแต้มได้ดีสุดแล้วนะฮะ ก็สำหรับตัวของด่านนี้เนี่ยผมก็จะใช้เป็นสมบัติเซตเดียวกับด่านเมื่อกี้เลยนะ ก็จะใช้เป็นทำแต้ม 2 ชิ้นนะผมแล้วก็อีกชิ้นนึงเป็นโคมดาวจิ๋วประจำตัวเนาะโอเค ก็ตัวของน้องมิลกี้เวย์เนี่ยผมก็ใช้เป็น skin ใหม่ด้วยนะในคลิปนี้นะ ก็ลืมพูดไปเลยนะ skin นี้ก็เป็น skin ระดับ super epic ที่เปิดได้จากร้านกาชานะผมรอบนี้เนี่ย skin ที่มาใหม่มันจะมีวิธีหาทั้งหมด 2 วิธีนะ อย่างแรกเลยก็คือสุ่มกาชาปกติก็จะมี skin ของน้องมิลกี้เนาะส่วน skin อื่นๆเนี่ยจะไปอยู่ในหน้ากิจกรรมแทนนะ ซึ่งถ้าใครอยากได้ skin อื่นๆเนี่ยก็ต้องไปสุ่มในหน้ากิจกรรมของครบรอบ 9 ปีเนาะซึ่งผมก็สุ่มได้มาหลาย skin แล้วแหละ ตอนนี้ก็ได้น้องดีมมาละแล้วเดี๋ยวคลิปน้องดีมเนี่ยมี skin ใหม่ให้ดูแน่นอนเนาะตอนนี้ก็คือขาดที่ขาด skin จริงๆก็ skin คุกกี้อะครบแล้วแต่ skin สัตว์เลี้ยงยังขาดอยู่นะ ขาดของสัตว์เลี้ยงพายแล้วก็สัตว์เลี้ยงไอตัวน้องผึ้งอะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไหมถ้าได้ก็ได้ใส่ในคลิปนั่นแหละ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า skin สัตว์เลี้ยงไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่หรอก แต่ skin คุกกี้อะอย่างน้อยก็คือครบแล้วนะฮะอ่ะโอเค ก็พูดกันที่ด่านนี้กันต่อ ด่านนี้เนี่ยก็เป็นด่านที่กลับมามี bonus time อีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากที่ปกติด่าน M3 ด่านใหม่จะชอบไม่มี bonus time ใส่มานะ แต่ด่านนี้มีมาให้นะ แล้วก็ด่านนี้เนี่ยในเรื่องโครงสร้างผมรู้สึกว่าพูดกันตามตรงนะ ผมรู้สึกว่ามันยากนะ คือมันมีหลายจุดที่แบบแอบแบบเป็นจุดปราบเซียนจุดวัดใจเยอะอยู่เหมือนกันนะ ช่วงด่านแรกๆอ่ะผมรู้สึกว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าพอหลังเข้าประมาณ stage 3เป็นต้นไปอ่ะ อันเนี้ยจะเริ่มมีจุดเยอะแล้ว มันจะมีจุดที่แบบจุดรองเท้ากระโดด ใครเกลียดรองเท้ากระโดดเนี่ย คือเจอด่านนี้ไปอาจจะกรี๊ดได้นะฮะ เพราะว่ามันจะมีจุดที่แบบต้องใช้รองเท้ากระโดดอ่ะ ไม่งั้นก็คือผ่านไม่ได้ก็คือชน ถ้าโดดผิดจังหวะก็ชนเลย แล้วก็กองเยลลี่เนี่ยค่อนข้างจะเก็บแบบยากนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะเป็นชอบเป็นมาแบบกองใหญ่ๆอะไรเงี้ย สเปะสปะค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ถือว่าเป็นด่านที่เอาจริงๆอาจจะพอไม่ชินด้วย แต่ส่วนตัวผมรู้สึกยากนะ เนี่ยอย่างเริ่ม stage เนี้ยเป็นต้นไปผมรู้สึกว่ามันเริ่มยากละ โดยเฉพาะไอ้จุดที่มันเป็นจุดกระโดดอะไรเงี้ย ถ้าไม่ชินก็คือโอกาสพลาดก็คือสูงมากนะ ตอนผมเล่นรอบแรกก็คือแบบเกือบพลาดไปเหมือนกันนะก่อนหน้านี้นะฮะบอกว่าก่อนคลิปเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก็คือผมใช้เป็นเซตที่ใช้เป็นผัด2ลำไยถูกไหม แล้วก็ใช้เป็น speed ล้วนนะฮะ ซึ่งเซตนั้นผมทำได้ประมาณเกือบ970ป่ะประมาณนั้นนะ แต่ก็เล่นพลาดค่อนข้างเยอะนะแล้วรอบนี้ก็พยายามชินขึ้นเยอะแล้ว แต่ก็พูดกันตามตรงว่าก็ถึงจะชินขึ้นเยอะ แต่ก็ไม่ได้ชินเวอร์ขนาดนั้นนะ ดังนั้นถ้าเกิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เพราะผมเอาจริงๆผมรู้สึกไม่ถูกโฉลกกับด่านนี้ยังไงก็ไม่รู้เอาจริงๆนะรู้สึกแบบพลาดค่อนข้างง่ายอ่ะอันนี้ก็ต้องยอมรับตามตรงเลยนะเป็นด่านที่เล่นแล้วรู้สึกไม่ชินจริงๆอาจจะเป็นเพราะด่านใหม่ด้วยแหละก็คิดในแง่ดีเป็นเพราะด่านใหม่ด้วยถ้าใครรู้สึกว่ามันยากหรือรู้สึกว่ามันปกติอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกได้นะว่าแบบรู้สึกยังไงกับด่านใหม่นะเพราะด่านใหม่เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการปิดประตูตายให้กับตัวของเจ้าฝนดาวตกไปเลยนะเพราะก่อนหน้านี้เราก็พูดกันอยู่ถูกไหมว่าถ้าด่านใหม่มามันยังเป็นด่านเยลลี่อยู่อะฝนดาวตกก็น่าจะได้ไปต่อแต่ด่านนี้เนี่ยมันเยลลี่มันเยอะไหมมันก็เยอะประมาณนึงแหละแต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับขั้นที่แบบโอ้ใช้ฝนดาวตกคุ้มเวอร์อะไรขนาดนั้นนะดังนั้นฝนดาวตกก็เลยไม่ได้ไปต่อนะในเรื่องของการชิงถ้วยใน patch นี้นะแต่ว่ายังไงใน Breakout ก็ยังได้ใช้นะดังนั้นใครที่จะปั้นมา Breakout อะฝนดาวตกก็ยังได้ใช้อยู่แต่ว่าถ้าเป็นในสนามแข่งปัจจุบันตอนนี้ก็คือไม่ได้ใช้นะฮะอันนี้พูดไว้ก่อนเลยนะเพราะว่าเผื่อใครสงสัยนะฮะโอเคก็ใช้ skill ปิดท้ายไปสำหรับผลัดเปปเปอร์มินต์เนาะก็ถือว่า ค่อนข้างโล่งนะเพราะผมรู้สึกว่าจังหวะเซตผลัดนี้เนี่ยเปปเปอร์มินใช้ skill ในจุดยากๆพอดีนะฮะโอเคก็จบที่992ล้านนะก็ถือว่าจบค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าในด่านนี้เนี่ยที่ผมเห็นก็คือเซตหลายเซตก็สามารถทำเกินพันล้านได้นะฮะโอเคเรามาปิดท้ายกันกับน้องมิลกี้เวย์ผลัด2กันเนาะสำหรับมิลกี้เวย์ผลัด2เนี่ยผมก็จะมาเล่นเป็นผลัด2ให้กับเซตเครปละกันเนาะเซตที่เหมาะๆเนี่ยก็จะมีเซตเครปเซตพลัมเซตลำไยนะฮะเพราะว่ามันให้เลือดได้ทันพอดีนะอย่างถ้าเป็นเซตพื้นฐานทั่วไปก็คือเล่นได้หมดเลยเนาะพวกตัวจังหวะ2ขวดอ่ะก็คือเอามาเล่น combo กันได้หมดเลยนะโอเคก็ถ้าเป็นเซตของน้องในด่านนี้เนี่ย มันก่อนหน้านี้ผมจำได้ว่ามันใช้เป็นผลัด2พีขาวมันจะจบประมาณ979 980 ต้นๆประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเป็นตัวของผลัด2น้องรถไฟน้องมิลกี้เนี่ยก็คือได้ใกล้ๆกันนะแต่ว่าก็จะดีกว่านิดนึงนะสามารถทำเกินได้แบบ980ได้สบายกว่านะฮะอันนี้เท่าที่ผมเล่นมานะคือ980ได้สบายมากนะดังนั้นตัวของน้องมิลกี้เวย์เนี่ยก็คือดีกว่าพีขาวในประการทั้งปวงนะก็ข้อดีเนี่ยมันมี3ข้อเลยก็คือ1แต้มดีกว่า2ระยะดีกว่า3เล่นง่ายกว่านะดังนั้นพีขาวใน patch นี้ก็เลยมองว่า drop ไปเยอะเหมือนกันนะในฐานะผลัด2นะแถมตัวของพีขาวในการเล่น M1 มันก็มีปัญหาในเรื่องการเก็บเยลลี่ถูกไหมแต่น้องมิลกี้อ่ะไม่มีปัญหาเพราะว่าน้องมิลกี้ตอนใช้ skill คือมันไม่ต้องมานั่ง control ปา skill อะไรเยอะแยะไงมัน auto แล้วก็ hitbox ตอนใช้ skill ก็ค่อนข้างใหญ่เลยเพราะว่าตอนขี่รถไฟคือ hitbox ตัวใหญ่มากนะดังนั้นน้องเนี่ยเล่นง่ายเล่นสบายกว่าตัวของพีขาวเยอะมันก็เลยทำให้ patch นี้เนี่ย มันทำให้ผลัด2หลายๆตัวก็คือแอบเสียไปเหมือนกันนะโดยเฉพาะผลัด2พวกจังหวะ2ขวดอะโดนน้องมิลกี้แล้วก็โดนน้องเค้กไปด้วยจริงๆมันมีเค้กอีกตัวนะแต่ว่าเค้กเนี่ยเดี๋ยวขอไปพูดถึงตอนที่รีวิวน้องละกันนะอันนี้เน้นน้องมิลกี้ก่อนเนาะแต่เอาจริงๆถ้าผมพูดตามตรงผมรู้สึกว่าน้องมิลกี้ก็แอบโดดเด่นกว่าในหลายๆจุดอะตอนนี้ก็เลยให้น้องมิลกี้เป็นตัวที่แบบน่าสนใจนะในณตอนนี้ในการชิงถ้วยคือเล่นผลัด1ผลัด2ก็ถือว่าดีคือผลัด1อาจจะยังรู้สึกว่ามีตัวที่ดีกว่าแต่ในฐานะผลัด2เนี่ยข้อดีค่อนข้างชัดเจนในหลายๆจุดเลยนะดังนั้นน้องมิลกี้เวย์เนี่ยใครที่เล่นเป็นเซตเครปเซตพลัมอะไรเงี้ยหรือเซตลำไยอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าปั้นมาเล่นคู่ combo เป็นผลัด2ให้นะ แล้วก็ตอนนี้ด้วยความที่เป็นตัวใหม่ด้วยเนาะดังนั้นปั้นมาเนี่ยได้ challenge ด้วยนะซึ่งปั้นมาได้ challenge ก็ถือว่าได้สิทธิประโยชน์นะเอาไปทำกิจกรรม title ได้เอาไปลง challenge ได้เพชรเพิ่มอะไรเงี้ยถือว่าเป็นตัวที่น่าปั้นตัวหนึ่งเลยนะก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เชียร์ให้ปั้นนะถ้าใครอยากปั้นมาก็ปั้นได้นะเป็นตัวที่เก่งตัวหนึ่งเลยเนาะโอเค skill ไปสำหรับผลัดแรกเนาะแล้วก็เรียกน้องมิลกี้ลงมานะอย่างที่บอกน้องมิลกี้เล่นเป็นผลัด2ในจังหวะ2ขวดแท้เนี่ยค่อนข้างจะดีมากนะอาจจะอันนี้มีข้อเสียนิดนึงก็คือน้องอาจจะต้องโดดตรงจังหวะท้ายนิดนึงนะไม่งั้นอาจจะขึ้น skill ไม่ทันแต่โดยภาพรวมคือมันไม่ได้ถึงกับขั้นต้องโดดเวอร์วังอลังการแบบเกรปฟรุตนะมันแค่แบบต้องโดด1จังหวะนิดนึงอะไรเงี้ยให้นึกสภาพไดโนดอกไม้น้ำอารมณ์นั้นแหละก็คือมันจะพอดีเป๊ะพอดีนะดังนั้นน้องเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลัด2ในจังหวะนี้ที่ก็ไม่ได้เล่นยากอะไรแล้วก็เล่นค่อนข้างสบายเอาไปเล่นได้หลากหลายเซตด้วยเพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันใน meta เนี่ยก็มีหลายๆเซตที่ดีเนาะไม่ว่าจะเป็นพลัมเครปอะไรเงี้ยอย่างที่บอกไปก็คือหลายๆตัวก็ยังเก่งอยู่นะหรือจะเอาไปเล่นกับตัวที่แบบนอก meta หน่อยแต่ก็มีให้เล่นได้หลายตัวเนาะก็ดังนั้นถือว่าเป็นผลัด2ที่ก็ยังดีอยู่แต่ถ้าใครที่จะเล่นเซตอื่นที่กะว่าเอาไปเล่นได้หลากหลายกว่าอะไรเงี้ยสเต็กก็อาจจะยังเอาไปเล่นได้หลากหลายกว่านะอันนี้ถ้าพูดกันตามตรงเพราะว่าสเต็กมันใช้เลือดน้อยกว่านะแล้วก็พายอะไรเงี้ยมันก็จะใช้เลือดน้อยกว่าอันนี้ก็ต้องดูเซตด้วยแหละถ้าเกิดแบบใช้เป็นเซตที่เลือดพอดีอะไรเงี้ยไอตัวน้องมิลกี้ก็คือดีกว่านะแต่ถ้าไปเล่นพวกเซตน้องดรีมอะไรเงี้ยพวกเซตที่ให้เลือดน้อยกว่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องไปจัดเซตกันอีกทีหนึ่งเนาะหรือถ้าเอาน้องมาเล่นเป็นผลัดแรกอะไรเงี้ยผลัด2มันก็ต้องเป็นแบบพวกเปปเปอร์มินต์อะไรอย่างงี้นั่นเองนะโอเคก็ปิดท้ายไปที่983ล้านอย่างที่บอกว่าเห็นไหมมัน980ได้ง่ายมากนะสำหรับตัวของผัดเครปที่ใช้เป็นตัวของน้องมิลกี้เนาะโอเคก็เดี๋ยวเราไปสรุปปิดท้ายกันดีกว่านะครับก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับการเล่นตัวของน้องมิลกี้เวย์เนาะก็สำหรับตัวของน้องมิลกี้เวย์เนี่ยโดยภาพรวมถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งมากเลยนะในการเล่นชิงถ้วยปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็เล่นเป็นโดดเด่นทั้งในฐานะผลัดแรกผลัด2นะผลัดแรกเนี่ยอาจจะมีตัวที่ยังดูดีกว่านิดนึงนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตามเยอะนะมันก็เป็นตัวผลัดแรกที่โดดเด่นเหมือนกันอย่างในด่านนี้ที่ผมเล่นไว้ก็991เนาะแต่คิดว่าถ้าเล่น perfect ก็คงไปสัก992 993หรืออาจจะไป994 95ได้เลยนะส่วนในฐานะผลัด2เนี่ยก็อย่างที่เห็นว่าค่อนข้างโดดเด่นเลยนะส่วนในด่านอาณาจักรที่ล่มสลายเนี่ยก็ในฐานะผลัด2ก็เห็นหลายๆเซตนะแต่ถ้าเป็นในฐานะผลัดแรกเนี่ยจะโผล่มาแค่เซตเดียวก็คือเซตนี้เนอะที่ใช้เป็นผลัด2แม่ว่านเล่นเป็นเซตไข่ชุบนะก็เป็นสายยื้ออันเนี้ยผมยังไม่รู้วิธีเล่นนะก็เลยไม่ได้เล่นในคลิปนี้ให้ดูนะ ถ้าเกิดรู้วิธีเล่นหรืออะไรยังไงก็อาจจะเดี๋ยวมีคลิปแยกให้ดังนั้นด่านอาณาจักรที่ล่มสลายน้องก็เลยอาจจะดูด้อยนิดนึงเนาะส่วนถ้าเป็นในด่านใหม่ล่าสุดเนอะค่ำคืนแห่งทะเลสาบทางช้างเผือกอันนี้เนี่ยก็โดดเด่นในทั้งในฐานะผลัด2แล้วก็ผลัดแรกเหมือนกันเนอะผลัด2เนี่ยที่ติด top ตอนนี้ก็มีผลัด2ให้เซตลำไย ผลัด 2ให้เซตเอสคาโก้ผลัด 2ให้น้องพึ่งนะ แล้วก็ผลัด 2ให้ตัวของน้องเครปนะ ส่วนในฐานะผลัดแรกมันก็จริงๆมันก็ไล่เลี่ยกับเพื่อนๆนะ ส่วนในการเล่นเบรกเนี่ยผมว่าก็น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าน้องเนี่ยมันจังหวะเหมือนสตีเวียระยะมันใกล้กับสตีเวีย ดังนั้นในเบรกที่ปกติจะชอบใช้สตีเวียหรือใช้สตีเวียได้เนี่ยผมว่าน้องก็สามารถเอาไปลงแทนได้เนอะก็สำหรับในอีเวนต์นี้เนี่ยด้วยความที่เป็นอีเวนต์กิจกรรมฉลอง 9 ปีนะ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงกิจกรรมเสริมเพิ่มเติมให้นิดหน่อยก่อนปิดคลิปเนาะก็สำหรับในอีเวนต์นี้ก็จะมีกิจกรรมฉลอง 9 ปีก็จะเป็นการสุ่ม skin นะ ซึ่งเราต้องไปทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งมันก็จะมีเรียงรายเต็มไปหมดเลย ถ้าเราทำได้เนี่ยเราจะได้โทเค็นมาสุ่มเนาะ ซึ่งโทเค็นเนี่ยมันก็สุ่มออกได้หลายอย่างนะ แต่ว่ารางวัลใหญ่ก็จะเป็น skin เนาะสำหรับ skin ที่มาให้สุ่มในรอบนี้ก็จะมี skin น้องพาย skin น้องผึ้ง skin น้องเค้ก แล้วก็ skin น้องดรีมเนาะ ก็ถ้าเกิดใครที่อยากได้เนี่ยก็มาสุ่มกันได้ หรือถ้าใครใจร้อนนอนวัดก็สามารถซื้อแพ็กเกจเพื่อเอามาสุ่มกันได้เนาะ ในส่วนของเรื่องรีวิว skin อะไรต่างๆ เดี๋ยวจะค่อยไปรีวิวเป็นตัวตัวของคลิปนั้นไปละกันเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าชอบมากก็สมัครสมาชิกได้เนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย